สวัสดีครับกับ channel ของสุดเด่นนะฮะ ดี ไอ วาย กันวันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง พัดลมโซลาร์เซลล์นะเนื่องจากช่วงนี้ก็ เรียกว่าค่าไฟขึ้นราคากันเหลือเกิน <laughs> ก็เลยต้องจัดหาพัดลมโซลาร์เซลล์มาลองดูฮะเป็น เขาเรียกว่า solar fan นะฮะตัวนี้ ข้อมูลอะไรมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเป็นงานจีนแน่นอนอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ก็ยังกล่องมาค่อนข้างยับเยินนิดนึงเราก็จะแกะไปแล้วจะคุยกันไปเรื่อยๆแล้วจะบอก ข้อมูลว่าตรงไหนบ้างนะฮะที่ เรื่องเกี่ยวกับการประกอบด้วยแล้วก็ เราจะมาลองใช้งานเป็นยังไงนะฮะอ่ะแผงโซลาร์เซลล์ ตัวนี้เป็น แผงโซลาร์เซลล์เก้าโวลต์นะฮะนี่ที่เขียนข้างหลังนะเก้าโวลต์แล้วก็ max สูงสุดคือสิบโวลต์นะฮะก็แสดงว่า ดี ซี มอเตอร์เขาก็ไม่น่าจะเกินสิบสองโวลต์นะฮะโดยปกติแล้ว มอเตอร์ของตัวพัดลมเนาะ ก็มีขาอันนี้เป็นรุ่นขายาวนะฮะ ตัวก็ประมาณพันกว่าพันกว่าบาทนิดนึง ก็พลาสติกงานอะไรก็ ข้างหน้าเป็นโครงเหล็กนะฮะ ตัวพลาสติกก็น่าจะเป็นแบบ เอ บี เอส ทั่วไปนะฮะ ก็อาจจะ ไม่ได้ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนะฮะก็มี เปิดไฟได้แล้วก็มีปรับระดับหนึ่ง สอง สามแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี อันนี้ในกรณีที่ ไม่มีแสงแดดเราก็ใช้อะแดปเตอร์นะฮะในการชาร์จ ก็จะมีน็อตให้ ด้านในก็มีอยู่แค่นี้นะฮะอันนี้คือโครงของโซลาร์เซลล์นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันอันนี้ชุดนี้ที่แกะออกมาก็คือ อ๋ออันนี้คู่มือคู่มือในการประกอบ จริงๆหลายท่านที่ซื้อพัดลมมาก็ต้องประกอบเองอยู่แล้วนะฮะมันก็ คล้ายๆกัน แต่อาจจะมีรายละเอียดหน่อยอันนี้ ไหนๆก็แกะก็คือแกะสองกล่องไปเลย เพราะว่าทางร้านเขาก็เขียนกำกับไว้นะฮะว่า เขาจะเปลี่ยนคืนได้ก็ต้องแบบมีการถ่ายวิดีโอไว้นี่ก็ผมก็ถือว่าถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วก็ ทำรีวิวไปด้วยนะฮะพร้อมกันเลย อ่า ก็คือสั่งเหมือนกันสองตัวนั่นแหละ ก่อนอื่นดูก่อนเลยโซลาร์เซลล์ก่อนแตกไม่แตกนะฮะ เขากั้นมาแค่นี้จริงๆกั้นแผงมาแค่นี้ โอเคไม่แตกนะฮะไม่แตกไม่แตก โอเคอยู่นะฮะแต่ก็มีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะ ก็ อย่างที่บอกว่ามันเป็นงานจีนนะฮะอาจจะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาพอสมควร อ่าก็ขายาวอะไรปกตินะฮะเหมือนกันทุกอย่างนะฮะตัว ชุดมอเตอร์นะฮะ อ่าประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาลองเช็คไฟในบ้านกันดูก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมจะ ใช้ มัลติมิเตอร์ลองเช็คให้ดูนะฮะว่า ถ้ามันอยู่ในบ้านเนี่ยตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยมันรับแสงได้มากแค่ไหนวันนี้ก็ แดดพอได้นะแดดพอสมควรเลย ที่จะ มีแสงแดดเข้ามานิดนึงนะแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่า แดดจ้าอะไรนะฮะ แถมหมาเห่านิดนึง อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองวัดไฟกันดูนะว่าสองแผงนี้จะ ได้ค่าไฟเท่าไหร่จะมองเห็นไหม ผมก็วางค่อนข้างไกล น่าจะพอมองเห็นอยู่นะ อันนี้คือวัดในร่มเลย อันแรก เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ผมเองมองไม่เห็นตอนตัดต่อเนี่ยแปดโวลต์หรือเท่าไหร่อ่ะประมาณแปดโวลต์นะ เจ็ดโวลต์กว่าแปดโวลต์นะน่าน่าจะประมาณนั้นที่มองเห็นคร่าวๆถ้าใครมองเห็นชัดกว่าผมก็บอกกัน อันนี้ได้ เจ็ดโวลต์หกโวลต์เจ็ดโวลต์เจ็ดโวลต์กว่าๆนะฮะ ก็แผงเขาบอกว่าแผงเก้าโวลต์นะฮะแล้วก็ ในคู่มือนะเขาบอกว่ายี่สิบห้าวัตต์ ก็ไม่แน่ใจว่าวัตต์จริงมันเท่าไหร่นะก็ เอาเป็นว่าถ้าเสียบแล้วมัน มอเตอร์มันหมุนก็โอเคนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย วิธีการประกอบก็จริงเขามีอยู่ในคู่มือนะฮะ ว่ายังไง แต่ผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบดูคู่มือ <laughs> ชอบมาดูดูดูก่อนมองก่อนอะไรก่อนอย่างเงี้ยประมาณด้านล่างก็ค่อนข้างจะเคลอะนิดนึงมันเป็นเหมือนกับ แผ่น ยางหรืออะไรทั้งอย่างหนาๆหน่อยนะฮะแผ่นยาง เสียบงี้ป่ะไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนั้นคือขวดตัวยืดผมต้องหาคู่มือละ <laughs> คลิปนี้ก็จะยาวนิดหนึ่ง ก็จะได้ดูการประกอบเป็นรายละเอียดไปเลยนะครับสำหรับท่านที่ซื้อมาแล้วก็เอ๊ะประกอบยังไง อ่าตัวนี้มันต้องใส่เข้าไปอย่างนี้นะฮะเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้ แต่ว่า อ่ามันใส่เข้าไปอย่างนี้ไม่ได้หรอกมันต้องขันน็อตนะฮะ อันนี้คือ ทดสอบดูว่าเอ๊ะถ้ามันใส่เข้าไปอย่างนี้มันจะไปยังไง <laughs> อ่านี่จาก ผลจากการไม่ดูคู่มือนะ อ่า คิดเอาเองก่อนคิดเอาเอง อ่ามันจำมันเจาะเข้าไปมันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะอันนี้ อันนี้เป็นเรื่องตลกนะเนี่ย <laughs> โอเคหมุนออกนั่นเองนะฮะอ่า อันนี้เป็นเรื่องตลกเฉยๆหมุนตรงนี้ออกฮะหมุนมันมีเกลียวน็อตออกนะฮะ เขาก็คิดมาค่อนข้างจะ พอได้อยู่นะเรื่องการ ยึดติดพวกอะไรอย่างนี้ โอ้ยาวเหมือนกันนะน็อต โอเคอ่ามันก็จะมีแผ่นอยู่อย่างนี้นะฮะเราก็เสียบเข้าไป แผ่นแผ่นรองเราก็ไปไว้ด้านใต้แบบนี้นะฮะอ่าเอาแผ่นรองไว้ด้านล่าง อ่า เพื่อจะ เป็นตัวล็อกอีกทีแล้วก็เอาขันตัวสกรูเข้าไปเลยนะฮะหมุนนี้อ่าก็คือใช้มือหมุนได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาใช้ไขควงอะไรอันนี้สำหรับฐานนะ ฐานเขามีความหนักก็เพราะว่าไอ้ดำๆนั่นนะฮะเป็นมันเป็นยางดำๆแต่ค่อนข้างจะเก่านิดนึง น่าจะสภาพน่าจะอยู่มานานมาก <laughs> อ่ะจากนั้น ตัวนี้มันจะมี แกนกลางอยู่ น่าจะอยู่ข้างในนะฮะ หมุนออกก่อนนะฮะหมุนแกนกลางออกมา แล้วก็ยืดขึ้นมาก่อนนะฮะมันจะมีตัวล็อกอยู่นะ แล้วก็หมุนล็อกไว้ อันนี้งานพลาสติกผมว่ามันก็ต้องดูกันไปนะฮะถ้าบอกว่าเราถอดเข้าถอดออกเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะแตกแน่นอนเพราะว่า พลาสติกเขาเป็นแบบ เอ บี เอส ที่มันมีอายุการใช้งานนะฮะ มันไม่ได้แบบเป็น พลาสติกแข็งๆหนาๆเหมือนที่ ที่ที่เราเห็นกันบ่อยๆอันนี้ก็อาจจะดูแบบบางๆหน่อยนะฮะแต่อันนี้ไม่รู้ไม่แน่เหมือนกันนะอนาคตมันอาจจะเหนียวขึ้นก็ได้ <laughs> อันนี้ไม่รู้อันนี้ต้องลองกันไปนะฮะอ่าคราวนี้ตรงนี้ต้องใช้ไขควงละนะ ไขควงเพื่อล็อก กับแกนมันนะฮะอันนี้ผมเอามือหมุนไว้ก่อนอ่า ใช้ไขควงต้องใช้ไขควง ก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะฮะตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลยนะ เขาบอกว่าประมาณเมตรยี่สิบถ้ายืดสุดนะฮะเมตรยี่สิบก็ พอได้พอได้สูงอยู่ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ไม่ขี้เหร่นะว่าพอได้พอได้นะไม่ไม่ถึงกับขี้เหร่ อ่ะเรามาดูกันด้านโครงกันนะมันก็จะคล้ายๆพัดลมทั่วๆไปนะฮะที่เราต้อง มาใส่โครงด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะฮะตัวนี้ใบพัดมันเป็นแบบบางจ่อยเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจมันจะเกี่ยวกับเรื่องของกำลังของมอเตอร์ด้วยหรือเปล่าเขาถึงออกแบบใบพัดมาเป็นแบบนี้นะฮะคือไม่ได้เป็นใบพัดแบบ ทรงเหมือนกับใบพัดที่เราใช้ปกตินะฮะใบพัดลมปกติ นี่ก็จะเป็นแบบใบพัดแบบบางๆแต่ว่า มีอยู่ห้าใบนะ ตัวนี้ก็จะมีร่องของเขาอยู่แล้วนะฮะร่องหัวกระท้ายนะที่ที่ใส่ได้ แล้วก็จะมีที่จับอยู่ด้านบนนั่นแหละอันนี้ลองหมุนดูก็ได้นะหมุนไปหมุนมา <laughs> อ่าโอเคถ้าเข้าตัวล็อกนี้เหมือนกันกับพัดลมอื่นๆทั่วไปฮะก็คือมีตัวหมุนแบบนี้เหมือนพัดลมปกติ หมุนไปทางขวาอันนี้หมุนไปทางขวาหมุนล็อกไปทางขวา อ่ะแบบนี้นะฮะ อาจจะดูมันจะ กองแกงกองแกงนิดหนึ่งนะมันไม่ได้แบบแน่นหนามาก ใบพัดก็เป็นแบบนี้นะฮะกี่ใบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าใบพัดนะตัวนี้ต้องหมุนย้อนนะฮะหมุนไปทางซ้ายนะหมุนกลับด้านนะปกติเวลาเราล็อกอะไรเราต้องหมุนไปทางขวาอันนี้ของพัดลมเนี่ยจะหมุนซ้ายเพราะว่า ตัวพัดลมมันหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะเราต้องหมุนย้อนมันเพื่อ มันจะได้ไม่หลุดเกลียวมันจะได้ ไม่ไม่ไม่หลุดออกมานะพอนานๆไปมันก็ลักษณะของพัดลมปกติอันนี้ใส่โครงเข้าไปอ๋อลืม มันมีโลโก้อยู่นะฮะโลโก้เป็น solar fan นะ ต้องใส่ solar fan ก่อน ผมก็สดไปเลยนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็คือประกอบไปด้วยแล้วก็สดไปเลยทำสดๆไปเลย ก็ไม่ยากอะไรนะสำหรับ ผู้หญิงก็ประกอบเองได้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรอาจจะต้องใช้ไขควงบ้างนะฮะในบางจุด อ้าวลืมลืมปรับกล้องนะลืมปรับกล้อง เดี๋ยว อันนี้ผมกำลังใส่อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถอดออกมาก่อน ถอดปรับกล้องออกมาก่อนนะตัวนี้มันจะมี น็อตให้นะฮะเป็นน็อตที่ต้องยึดตัวโลโก้ด้านหน้าของเขานะฮะเป็นน็อตตัวเล็กๆน่าจะสามตัวนะฮะน็อตตัวเล็กสามตัว เราก็ นี่ไปเลยนะฮะใส่มันจะเป็นรูเล็กนะฮะเราใส่กับรูเล็ก หรือจะใส่กับ เอ่อรูใหญ่ผมลองดูแล้วมันไม่ตรงอ่าช่องใหญ่มันอ่าตัวโลโก้มันจะไม่ตรง แต่จริงๆก็หมุนได้หมุนได้รอบด้านอยู่แล้วไม่มีปัญหา แต่นี้ที่น็อตเขาให้มาก็ใส่กับรูเล็กได้หรือใส่รูใหญ่ก็ได้นะ ไม่มีปัญหามันเป็นช่องที่เป็นช่องรูใหญ่ยาวๆนะฮะ วันนี้มันจะมีแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอบมันอ่ะมันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่พอมันปรับแล้วมันจะหายากนิดนึง แต่ก็ไม่มีปัญหานะพอมันจะเข้าไปบางล็อกบางตัวที่เป็นเหล็ก เหล็กที่เขาโผล่มาตรงที่ตรงนั้นมันจะไม่ ไม่เท่ากันนะฮะ ตัวนี้ต้องใช้ไขควงละ ประมาณนั้น ก็มีจุดนี้นะฮะที่ต้องใช้ไขควงแล้วก็เป็นจุดที่ ใส่โซลาร์เซลล์ อ่ะโอเคผมต้องไปเอาไขควงก่อน <laughs> อ่ะตอนนี้ก็คือเอาไขควงขันเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะจากหัวมันตรงนี้มันจะมี ตัวแงะๆอยู่อย่างเงี้ยนะฮะเปิดขึ้นเปิดขึ้นก่อนแล้วก็ วางเข้าไปตรงด้านล่างนะด้านล่างจะมีตัว ตัวล็อกด้านล่างที่เปิดไม่ได้นะฮะแล้วก็ด้านบนเราต้องง้างออกไว้ให้หมดอย่างเงี้ยแล้วก็ ล็อกขอบๆไปได้เลยอ่าอันนี้ก็โอเคนะฮะไม่มีปัญหา ล็อกได้ดีถือว่าล็อกได้แน่นหนาพอสมควรนะฮะ แต่ตัวโครงอาจจะดอกแดกดอกแดกนิดนึงนะตัว โครงของพัดลมด้านบนนะฮะ เพราะว่ามัน เนื่องจากเป็นแบบ พลาสติกมันดูอ่อนๆประมาณนั้นมากกว่านะ อ่ามันมีด้านข้างที่หมุนปรับ ความสูงได้เอ้ยไม่ใช่ปรับเงยปรับก้มอะไรเงี้ยอ่ามันจะมีอยู่ตรงนั้นนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ อ่ะเอาไขไขไขด้านหลังก่อนเมื่อวานไอ้ไม่ใช่เมื่อวาน <laughs> ยังไม่ได้ไขนะยังไม่ได้ไขไอ้ที่ด้านหลังที่เป็นน็อตอยู่นะไขล็อกเข้าไปหน่อยนะมันจะได้อยู่กับที่ ประมาณนี้อ่ามันก็สามารถกดขึ้นกดลงได้แต่ไม่มีตัวน็อตแกนกลางเหมือนกับ ตัวพัดลมบางตัวที่มีนะฮะ อ่าตรงนี้คือแบตเตอรี่นะฮะที่เขาใส่ไว้ให้แบตเตอรี่ก็ น่าจะเป็นแบบ ลิเธียมนะฮะลิเธียมลิเธียมนะ <laughs> ของงานจีนมันก็เขาก็เหมือนกับใช้แบตเตอรี่ก้อนเล็กๆมาประกอบรวมกันให้มันได้โวลต์ได้กระแสประมาณนั้นนะฮะ เขาก็จะทำแบบนั้น ลิเธียมไอออนนะฮะแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน คือตอนนี้ถ้าไม่เสียบก็มีแบตเตอรี่อยู่นะฮะก็คือไม่ต้องไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์ก็ ใช้แบตเตอรี่ได้ ประมาณนั้น เดี๋ยวลองเปิดดูเบอร์สามเลย อันนี้คือเสียงลมจริงเลยฮะ ถามว่าแรงไหม ตอนนั้นพัดลมตัวนั้นกับพัดลมตัวนี้ เนื่องจากใบพัดมันต่างกันฮะใบพัดของตัวพัดลมบ้านปกติเนี่ย คือจริงๆมันก็จำนวนนิ้วมันเท่ากันอะสิบหกนิ้วเท่ากันนี่มีไฟมีไฟให้ด้วยไม่รู้จะเปิดทำไมเหมือนกัน กลางคืนกลางคืนเผื่อมองไม่เห็นปุ่มมั้ง เขาก็มีไฟไว้ให้นะฮะถ้าจะปิดทั้งไฟปิดทั้งอันนี้ก็ต้องกดตัวล่างสุดนะฮะเบอร์หนึ่งก็ พอได้นะไม่ไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นแรงแล้วก็ไม่ถึงขั้นจะแย่นะฮะก็ นี่เหงื่อตกเหมือนกัน ตัวพัดลมตัวที่เป็นใบพัดปกติของเราเนี่ยที่เราใช้งานก็จะ ลมออกมาดีกว่านะตัวนี้ไม่ต้องใช้แล้วปิดเลยนะฮะถอดปลั๊กออกไปเลยนะฮะนี้เราก็จะต้องใช้พลังงานที่มันช่วยกันประหยัดหน่อยเพราะว่า ไอ้ตัวพัดลมด้านล่างเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเปิดมันทั้งวันเลยเปิดตลอดเวลานะฮะ อันนี้สำหรับคนที่อยู่ข้างล่างนะ ก็เพราะว่า แฟนอยู่บ้านทุกวันนะเขาก็จะเปิดใช้พัดลมนี้ตลอดทั้งวันแล้วก็ผมจะมีพัดลมข้างบนที่ผมต้องเปิดอีกตัวหนึ่งเท่ากับว่ามีสองตัวอ่ะตรงนี้อีกตัวหนึ่งที่เราต้องใช้ไขควงนะฮะ คือการยึด ขาของโซลาร์เซลล์นั่นเองฮะ อันนี้เราจะไปไว้เอาวางไว้ที่เพื่อแบบให้มันได้องศาในการรับแดดนะในการรับแดด ผมแดดเนี่ย <laughs> พลังพลังงานแสงอาทิตย์ในนี้เราก็เอาน็อตเสียบมาจากด้านในนะฮะออกมาด้านนอกแล้วก็ใช้ตัว ตัวล็อกตัวมือหมุนเนี่ยนะหมุนแบบนี้นะ ประมาณนั้นจะไขจากข้างหลังก็ได้หรือจะหมุนจากอีกด้านหนึ่งก็ได้แบบนี้หมุนทั้งสองด้านนะฮะอันนี้คือสำหรับการ ล็อก ล็อกตัวขาล็อกนะอันนี้แบบงานละเอียดเลย ประมาณนี้นะ ก็ล็อกทั้งสองข้างอันนี้ผมมีที่วางแล้วผมไปวางไว้บน หลังคาของ ซุ้มต้นไม้ผมพอดีแล้วก็ลอดออกมาจาก บ้านหลังนี้เลยเดี๋ยวเรามาลองไฟกันดูว่า ถ้าไปวางไว้ข้างนอกแรงดันจะสูงขึ้นไหมนะฮะอันนี้วัดในบ้านได้เท่าไหร่แปดโวลต์ประมาณแปดโวลต์ เดี๋ยวดูด้านนอกเป็นยังไงตอนนี้แดดก็ไม่ได้ออกอะไรนะไม่มีแดดอะไรช่วงมันก็น่าจะ บ่ายสองแล้วล่ะบ่ายสองแต่ว่าวันช่วงนี้ฝนตกไงเอาวัดกลับด้าน <laughs> ติดลบนะฮะ เดี๋ยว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  ยังยังกลับด้านก่อน อ่าโอเคครับแรงดันมาสิบโวลต์กว่าๆนี่ก็คือแม็กของเขาละ นี่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ใช้ไฟมากเลย
สิบโวลต์กว่า
อ่า ไม่ได้ใช้
ตัวแผงเขียนว่าเก้าโวลต์ก็โอเค
แรงดันมาก
สิบโวลต์
แสงแดดก็ไม่ต้องแบบแรงจัดเลยก็ใช้ได้นะอ่ามันถือว่า โอเคเลยมีแรงดันมา พอที่จะเสียบใช้งานได้นะฮะก็เสียบไว้เลย เดี๋ยวทีนี้เรื่องการอัปเดตว่า มันจะเสียบไว้ได้นานแค่ไหนเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกรอบแล้วกันนะสำหรับช่วงกลางคืนถ้าบอกว่าเราจะใช้ไปด้วยอันนี้ก็ ถ้าเสียบนี้ก็คือเหมือนกับเขาบอกว่ามีการชาร์จไปอัตโนมัติเลยนะฮะก็คือชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่เลย เรียบร้อยถ้าเราเปิดใช้งานมันก็ใช้งานจากโซลาร์เซลล์นะฮะ ประมาณนั้น บอกว่าอย่างนั้นแต่ไม่มีไฟแสดงสถานะการชาร์จหรืออะไรทั้งนั้นนะไม่มีไฟจากตรงนั้นเลย ก็วัดดวงเอา <laughs> ถ้ามันไม่ติดก็แปลว่า แบตหมดนั่นเองแต่ว่าถ้ากลางวันอย่างเงี้ยมันมีไฟอยู่สิบโวลต์เนี่ยมันเหมือนกับ เขาเรียกว่ามันเหมือนแบบเราใช้วงจรไฮบริดนะที่มัน ใช้ไฟตรงจากโซลาร์เซลล์ไปเลยประมาณนั้นนะฮะมันก็ไม่มีปัญหาก็คือถ้ากลางวันเนี่ยไม่มีปัญหาแต่กลางคืนเนี่ยก็คงต้องใช้ จากแบตเตอรี่แน่นอนอยู่แล้วนะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันต่อนะฮะว่า กลางคืนถ้าเรามาเปิดใช้งานเนี่ยมันจะพอไหวไหมนะฮะสำหรับการ อยู่แบบ กี่ชั่วโมงประมาณนั้นคงไม่เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนอ่าเดี๋ยวมาลองดูนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับไงฝากกดติดตามไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ